คณะคาร์เมไลท์มิชชันนารีในอดีตและปัจจุบัน ต้นกำเนิดของคณะคาร์เมไลท์ แม่พระแห่งภูเขาคาร์เมล คณะคาร์เมไลท์มีต้นกำเนิดในสมัยของประกาศกเอลียา ในศตวรรษที่ 16 บรรดาฤาษีได้เริ่มใช้ชีวิตอยู่บริเวณรอบๆภูเขาคาร์เมล และในชีวิตของการเป็นฤาษีนี้ แม่พระได้รับการเคารพนับถือดังพระมารดาของพระเจ้า และองค์อุปถัมภ์ของคณะด้วย พระนางเป็นต้นแบบและแบบอย่างสำหรับคณะคาร์เมไลท์ที่แท้จริง ประกาศกเอลียา ประกาศกเอลียา ซึ่งเป็นทั้งนักรำพึงภาวนาและประกาศก มีบทบาทสำคัญในฐานะเป็นผู้นำด้านจิตตารมณ์และชีวิตของคณะคาร์เมล นักบุญเทเรซาแห่งอาวิลา และนักบุญยอนแห่งไม้กางเขน คณะคาร์เมไลท์ได้ให้ความศรัทธานับถืออย่างมากต่อท่านนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลา และนักบุญยอนแห่งไม้กางเขน ระหว่างตอนปลายของยุคกลาง คณะคาร์เมไลท์มีการปฏิรูปกฎเกณฑ์ของคณะครั้งสำคัญ ในเวลานั้น บรรดาภารดาและซิสเตอร์ ดูเหมือนปฏิบัติตนห่างไกลจากกฎดั้งเดิมของคณะ ซึ่งได้รับมาจากนักบุญอัลเบิร์ต พระเจ้าทรงประทานนักปฏิรูปที่ยิ่งใหญ่สองท่านมาให้ คือท่านนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลา และนักบุญยอนแห่งไม้กางเขน ท่านทั้งสองได้ฟื้นฟูจิตตารมณ์ดั้งเดิมของคณะคาร์เมล โดยมีเป้าหมายเพื่อแสวงหาความสนิทสัมพันธ์กับพระเจ้าให้มากยิ่งขึ้น ผ่านทางการภาวนา และความเป็นเอกภาพของพระศาสนจักร ซึ่งเพิ่งเกิดการแตกแยกไปไม่นานนักจากการปฏิรูป สำหรับนักบุญเทเรซา ท่านได้กล่าวไว้ว่า หากปราศจากการภาวนาแล้ว ก็ปราศจากคาร์เมล นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ชีวิตฝ่ายจิตของการมีชีวิตจิตที่ละทิ้งตนเองอย่างสิ้นเชิงของท่านนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู มีต้นกำเนิดมาจากชีวิตคาร์เมลทั้งหมด ท่านนักบุญได้กล่าวว่า ในหัวใจของพระศาสนจักรฉันค้นพบความรัก ซิสเตอร์คณะคาร์เมไลท์ผู้เยาว์วัยแห่งลิซิเออร์ผู้นี้ เธอเป็นนักบุญและนักปราชญ์แห่งศตวรรษที่ 20 กฎเกณฑ์ชีวิตฝ่ายจิตแห่งการเป็นเด็กของเธอ กล่าวถึงในความรักต่อพระเจ้า พระบิดาเป็นอันดับแรก และการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความเชื่อในโลกสมัยใหม่ บุญยราศีฟรังซิสโกปาเลา ผู้ก่อตั้งคณะคาร์เมไลท์มิชชันนารี ข้าพเจ้ามีชีวิตและจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระศาสนจักร ข้าพเจ้ามีชีวิตและจะตายเพื่อพระศาสนจักร ภารกิจของข้าพเจ้าคือการประกาศต่อปวงชนว่า โอ้พระศาสนจักร เธอช่างงดงามและน่ารัก หาที่สุดมิได้ และการประกาศนี้คือการบอกพวกเขาให้รักเธอ หัวใจและศูนย์กลางชีวิตของคุณพ่อฟรังซิสโกปาเลาก็คือพระศาสนจักร คุณพ่อฟรังซิสโกปาเลาผู้ตั้งคณะ ช่วงวัยเด็กและวัยรุ่น คุณพ่อฟรังซิสโกปาเลาเกิดที่ไอโตนาเลริดา ประเทศสเปน เป็นบุตรคนที่ 7 ในพี่น้องทั้งชายหญิงรวม 9 คน ฟรังซิสโกปาเลาเจริญชีวิตในวัยเด็กกับบิดามารดาที่มีความศรัทธาร้อนรนในศาสนา และตัวท่านเองก็เจริญชีวิตอย่างศรัทธาด้วย ชีวิตการเป็นเณร ในปี 1828 ฟรังซิสโกปาเลาได้เข้าบ้านเณรที่เลริดา และในปี 1832 ท่านได้สวมชุดนักบวชของคณะพาราดาคาเมไลท์ที่บ้านนักบวชของคณะที่ซันโฮเซ บาร์เซโลนา ในปี 1833 ท่านได้รับศีลบวชเป็นนักบวชคณะพาราดาคาเมไลท์ที่บาร์เซโลนา ชีวิตในคณะคาร์เมไลท์ เมื่อฟรังซิสโกปาเลามีอายุได้ 21 ปี ท่านทราบดีว่าพระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นนักบวช ท่านเริ่มชีวิตนักบวชโดยใช้ชื่อว่าฟรังซิสโกปาเลาแห่งเยซูมาริอายอแซฟ หลังจากนั้นท่านสารภาพว่า ท่านเข้าคณะนักบวชเพื่อที่จะค้นหาความรักที่เป็นรูปธรรมจริงๆ ซึ่งจะมีความหมายต่อชีวิตของท่านอย่างแน่นอน การบวชเป็นพระสงฆ์ ในปี 1836 ฟรังซิสโก ปาเลาได้บวชเป็นพระสงฆ์ที่อาสนวิหารบาบาสโต การถูกเนรเทศไปฝรั่งเศส ในปี 1840 จนได้มาถึงการต่อสู้กันทางการเมือง การเบียดเบียนศาสนาก็ได้กลายเป็นเรื่องร้ายแรงยิ่งขึ้น และคุณพ่อฟรังซิสโก ปาเลาได้ถูกเนรเทศไปประเทศฝรั่งเศส ท่านลี้ภัยโดยพักอาศัยอยู่ในถ้ำ ท่านใช้ชีวิตในการทำงานแพร่ธรรม และการรำพึงภาวนาในชีวิตนักบวชด้วยความร้อนรน และตามรูปแบบชีวิตของท่าน ทีละเล็กทีละน้อย ก็มีผู้คนต่างร่วมกันติดตามและใกล้ชิดท่านในการแพร่ธรรมมากขึ้น นี่อาจจะเป็นครั้งแรกของการวางรูปแบบชีวิตคณะนักบวชก็ว่าได้ แต่แล้วเพราะความอิจฉาริษยา การถูกเบียดเบียนก็ได้กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากขึ้น ในปี 1851 คุณพ่อฟรังซิสโก ปาเลาได้กลับสู่สเปน และได้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งคุณธรรมขึ้น ซึ่งได้เป็นต้นแบบของโรงเรียนฝึกสอนคำสอนในการจัดรูปแบบใหม่ของพระศาสนจักร โดยมีพระแม่แห่งคุณธรรมเป็นผู้พิทักษ์โรงเรียนแห่งคุณธรรม การปิดโรงเรียนแห่งคุณธรรม โรงเรียนแห่งคุณธรรม ซึ่งตั้งขึ้นโดยคุณพ่อฟรังซิสโก ปาเลานี้ ได้มีอิทธิพลเป็นอย่างมากต่อศาสนา วัฒนธรรม การเมืองและสังคม จนคณะผู้ปฏิวัติได้ต่อต้าน บังคับให้ปิดโรงเรียนในปี 1854 และคุณพ่อฟรังซิสโก ปาเลาได้ถูกเนรเทศไปอยู่ที่เกาะไอบิซา การเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จากชีวิตแห่งการรำพึงภาวนาไปสู่การแพร่ธรรม และจากการแพร่ธรรมก็กลับไปสู่การรำพึงภาวนา ในช่วง 6 ปีที่คุณพ่อฟรังซิสโก ปาเลาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะไอบิซา ท่านอยู่อย่างสันโดษและเงียบสงบจริงๆ ท่านได้รำพึงอย่างลึกซึ้งถึงธรรมล้ำลึกของพระศาสนจักร ประสบการณ์ของรหัสธรรมของพระศาสนจักรในปี 1860 เมื่อคุณพ่อฟรังซิสโก ปาเลาได้ทุ่มเทให้กับการเทศสอน เมื่อนั้นความเข้าใจต่อพระศาสนจักรก็ได้เปี่ยมล้นต่อดวงใจของท่าน ดังน้ำที่ไหลล้นออกมาจากเขื่อนที่กั้นน้ำ ในที่สุดท่านก็ได้ค้นพบพระศาสนจักรดังเป้าหมายสุดท้ายแห่งความรักของท่าน ท่านมองเห็นว่าพระศาสนจักรนั้นงดงามและน่ารักที่สุด เปรียบประดุจสตรีผู้งดงามนางนั้น ท่านตระหนักว่าการจะรักพระศาสนจักรได้จะต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติที่ว่าจงรักพระเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์ และจากบัดนั้นท่านก็ได้ทุ่มเททำงานให้กับพระศาสนจักรอย่างสุดกำลัง คุณพ่อฟรังซิสโกปาเลาได้ทำงานธรรมทูตนี้ท่ามกลางคนที่ทิ้งวัด โดยช่วยพวกเขาในด้านจิตใจและด้านวัตถุด้วย ท่านทำงานอย่างอุทิศตนเองทั้งครบ ไม่ว่าจะเป็นผู้เทศสอน ผู้ก่อตั้งคณะนักบวช ท่านได้ต่อสู้กับความคิดของพวกต่อต้านศาสนา ท่านช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยทางด้านจิตใจ บรรดาผู้ป่วยจากโรคติดต่อ และในที่สุดก็ทำให้สุขภาพของท่านทรุดโทรมลง ในปี 1872 เพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่าจุดหมายปลายทางของบุคคลนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามผู้ที่เป็นเป้าหมายของความรักนั่นเอง และเมื่อท่านได้สารภาพว่าท่านรักพระเจ้าเพียงผู้เดียว ก่อนที่คุณพ่อฟรังซิสโกปาเลาจะสิ้นชีวิต ท่านได้ทิ้งคำพูดเหล่านี้ไว้ให้เรา พระเจ้าของข้าพเจ้า พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนจุดหมายปลายทางของข้าพเจ้า ประวัติศาสตร์คณะคาร์เมไลท์มิชชันนารี คณะคาร์เมไลท์มิชชันนารีเป็นคณะนักบวชธรรมทูตในระดับสากล ก่อตั้งขึ้นโดยบุญยราศีฟรังซิสโกปาเลาในประเทศสเปน ปี 1860 ในปี 1910 งานประกาศพระวรสารแรกและธรรมทูตครั้งแรกของคณะคือที่ประเทศอาร์เจนตินา และในปัจจุบัน คณะคาร์เมไลท์มิชชันนารีมีจำนวนสมาชิกอยู่ประมาณ 2,000 คน ทำงานอยู่ใน 39 ประเทศ ชีวิตฝ่ายจิต ชีวิตฝ่ายจิตนั้นมีต้นกำเนิดมาจากชีวิตฝ่ายจิตของท่านนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลา ชีวิตฝ่ายจิตของคณะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะในธรรมล้ำลึกแห่งพระศาสนจักร ซึ่งเป็นศูนย์กลางชีวิตภายในของบุญยราศีฟรังซิสโกปาเลา และได้เป็นแรงผลักดันที่มุ่งไปสู่งานแพร่ธรรมงานธรรมทูตของท่าน งานธรรมทูตต่างๆ เช่น การศึกษาคาทอลิก การดูแลสุขภาพ กิจการแห่งการแพร่ธรรม กิจการอื่นๆของการประกาศพระวรสาร การสอนคำสอน และการส่งเสริมด้านชีวิตภายใน ข้าพเจ้าจะไปในที่ซึ่งพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าทรงเรียกข้าพเจ้า คณะคาร์เมไลท์มิชชันนารีทำงานอยู่ใน 5 ทวีปทั่วโลก ได้แก่ ทวีปยุโรป เอเชีย แอฟริกา อเมริกา และทวีปโอซาเนีย ในฐานะที่เป็นคณะคาร์เมไลท์มิชชันนารีเราได้รับเรียกมาเพื่อเจริญชีวิตสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง เราได้รับเรียกมาเพื่อถ่ายทอดข่าวดีของพระเยซูเจ้าโดยการไปทั่วโลก เราตอบสนองต่อความต้องการในด้านต่างๆของพระศาสนจักร เราพยายามเจริญชีวิตในโลกนี้เป็นประจักษ์พยานในหมู่คณะของผู้ที่มีความเชื่อที่ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันในความรัก เรารับใช้พระศาสนาจักรใน 5 ทวีปด้วยกัน ได้แก่ ทวีปเอเชีย มีประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน อินเดีย ฟิลิปปินส์ ไทย และอินโดนีเซีย ทวีปแอฟริกา มีประเทศไอวอรี่โคสต์ ไนจีเรีย คาเมรูน ตันซาเนีย คองโก มาลาวี เคนยา และกีเนียเอกวาทอเรียล ทวีปยุโรป มีประเทศอังกฤษ โปแลนด์ ฝรั่งเศส อิตาลี สเปน โปรตุเกส และรูมาเนีย ทวีปโอซาเนีย และทวีปอเมริกา มีประเทศ เม็กซิโก แคนาดา เอลซัลวาดอร์ นิคารากัว คอสตาริกา เวเนซุเอลา เอกวาดอร์ โคลัมเบีย บราซิล โบลิเวีย เปรู อาร์เจนตินา ชิลี คิวบา เปอร์โตริโก และโดมินิกันรีพับลิก ซิสเตอร์คณะคาร์เมไลท์มิชชันนารีเข้ามาทำงานครั้งแรกในประเทศไทยที่สังฆมณฑลราชบุรีนี้ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม คริสตศักราช 1995 ด้วยแรงบันดาลใจจากบุญยราศีฟรังซิสโกปาเลาผู้ก่อตั้งคณะ ซึ่งมีวิสัยทัศน์ของพระศาสนาจักรที่ชัดเจนในการเป็นพระกายทิพย์ของพระคริสตเจ้า เราซิสเตอร์คณะคาร์เมไลท์มิชชันนารีประเทศไทย ตั้งความฝันไว้ว่า พระพรพิเศษของคณะของเราซึ่งได้รับมาจากบุญยราศีฟรังซิสโกปาเลาจะฉายแสงจุดประกายไปทั่วสยามเมืองยิ้มแห่งนี้ ตราบนานเท่านานอย่างแน่นอน